ครับผม ต่อนะครับสำหรับประโยชน์ของในแง่มุมอื่นๆอีกนะฮะนอกจากประโยชน์ในเชิงของธุรกิจประโยชน์ในเชิงของลูกค้านะครับเราก็ยังมีประโยชน์สำหรับผู้ที่มีส่วนร่วมในเช่นการประมูลอย่างเงี้ยนะฮะเกิดชุมชนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ มีเรื่องของภาษีเรื่องของสังคมอะไรพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับคุณภาพชีวิตดีขึ้น <laughs> โอ้เอ๊ะคุณภาพชีวิตมันเกี่ยวอะไรด้วยนะฮะมาได้ยังไง ก็ ก็มันทำให้เราอย่างเนี้ยอย่างวันนี้เราไม่ต้องเดินทางนะคุณอาทิตย์หน้าคุณไม่ต้องเดินทางเราสามารถออนไลน์ได้นะมีความเป็นความหวังสำหรับผู้ยากไร้อันนี้ก็ คือเรียกว่าทำเราทำธุรกิจได้ในในขณะที่ต้นทุนต่ำลงพูดง่ายๆเราเริ่มทำธุรกิจได้ด้วยต้นทุนต่ำเพราะใช้ออนไลน์ใช้เครื่องมือออนไลน์แทบบางอันนี้แทบจะไม่ต้องเสียตังค์เลยนะแค่คุณหาวัตถุดิบหาสินค้าคุณให้ได้แค่นั้นเอง นะแล้วก็ยังเกิดบริการสาธารณะต่างๆมากมายนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีข้อจำกัดนะครับข้อจำกัดทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็ อื่นๆนะฮะอย่างเช่นมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัยซึ่งอันเนี้ยอันนี้ต้องต้องให้ความสำคัญมากเพราะ ธุรกิจ digital business เนี่ยจะเกิดไม่เกิดหรือจะไปได้ไปไม่ได้เรื่องของความสำคัญทางด้านความปลอดภัยสำคัญมาก สมมติผมไปซื้อของใน Lazada ผมเอาบัตรเครดิตรูดแล้ววันหนึ่งข้อมูลมันรั่วไปเนี่ยหรือบัตรเครดิตเนี่ยโดนแฮ็กไปเนี่ย ความเสียหายเกิดขึ้นนะครับผมไม่มั่นใจผมไม่ใช้อีกธุรกิจก็ ธุรกิจทาง e-commerce ทาง Digital Business ก็ไปต่อไม่ได้นะครับไปต่อไม่ได้ ถ้าทุกคนไม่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 ไว้วางใจนะครับ มี bandwidth เรื่องของ bandwidth ซึ่งต้องขยายมันไปกระจุกนะทุกวันนี้ไอ้ เทคโนโลยีพวกนี้นะครับอินเทอร์เน็ตนะครับอยู่กับอยู่ที่เมืองใหญ่ๆอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องขยาย พยายามขยายออกไปพยายามทำให้อินเทอร์เน็ตมันไปถึงทุกที่นะครับยิ่งไปถึงที่ยิ่งไปถึงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับยิ่งไปถึง ต่างต่างจังหวัดไปถึง อะไรดีชุมชนหมู่บ้านตำบลที่อยู่ไกลๆได้ก็จะยิ่งดีก็เป็นการเพิ่มหลายๆในแง่มันมันมีมิติทั้งในแง่ธุรกิจมิติในเชิงสังคมนะการเมืองการปกครองอะไรพวกนี้แต่ มันก็มีข้อข้ออะไรนะข้อที่ต้องกังวลนะอย่างที่บอกแล้วคือมันก็พอมันไปถึงเครื่องมือเทคโนโลยีไปถึงเนี่ยต้องใช้ให้เป็นด้วยนะใช้ไม่เป็นนะไปใช้ในแง่ผิดๆมันก็ไม่เป็นประโยชน์นะครับมันก็ไม่เกิดประโยชน์อันนี้นะครับ อ่าเครื่องมือเพื่อการพัฒนาต่างๆนี่ก็ต้องมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลายากลำบากในการบูรณาการแอปเดิมแอปใหม่อันนี้ก็เป็นเรื่องของเทคนิคของทางทางด้านคอมพิวเตอร์นะฮะนักคอมพิวเตอร์ที่เขาต้องไปไปหาวิธีการทำนะฮะอ่าแล้วก็จะทำยังไงอ่าเรื่องของอ่าบริการคลาวด์ต่างๆทุกวันนี้ก็เริ่มมีมากขึ้นแต่ก็ยังยังมีข้อจำกัดอยู่คือคนยังใช้ไม่ค่อยเป็นอยู่นะใช้ประโยชน์จากมันไม่ค่อยได้อยู่นะครับอ่าแล้วก็ค่าใช้จ่ายซึ่งแน่นอนตอนนี้ก็ถูกลงเรื่อยๆนะฮะแล้วก็รัฐบาลพยายามจะ วางโครงสร้างวาง infrastructure ไปให้ถึงจริงๆอะเดิมเรามีแล้วเรามีไฮเวย์ นะเราเรียกว่าเรามี backbone นะตั้งแต่เหนือจดใต้ครบหมดแล้วแต่เราเหลือถนนซอยฮะถนนซอยที่จาก จากถนนหลักเข้าไปสู่ถนนหมู่บ้านต่างๆก็คือ ช่องทางที่จะไปถึงต่างเนี่ยระบบบริหารจัดการขายต่างๆ order fulfillment อะไรพวกนี้นะครับซึ่งอันนี้ที่ให้ดูวิดีโอไปแล้ว อ่าโอเคนะฮะก็ order fulfillment อะไรเงี้ยอย่างที่เคยจริงๆก็คราวที่แล้วให้ดูไปนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้เผื่อจะได้จำได้นะครับก็คืออย่างเช่น ของ Amazon อันนี้นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะครับ ก็คือระบบนะฮะระบบ fulfillment ของ Amazon นะครับ ระบบ fulfillment ของ Amazon เนี่ย ก็คือ Amazon เนี่ยนอกจากจากเดิมที่ขายแค่หนังสืออย่างเดียวตอนนี้เป็นทำตัวเป็นคนกลางละเป็น marketplace ให้ทุกคนเอาของเข้าไปขายได้ถูกไหมฮะ คราวนี้ในอดีตเนี่ย Amazon เป็นคนกลางเสร็จคุณขายของกันเนี่ยเขาให้คุณส่งกันเองแต่มันก็เกิดปัญหาครับว่าการวิธีการจัดส่งการ packing ของไม่ได้คุณภาพนู่นนี่นั่นเหมือนอย่างที่ทุกวันนี้ Lazada กำลังประสบอยู่ นะฮะแล้วคนขายเริ่มรู้สึกบ่นแล้วว่า ด้วยนโยบายที่ นโยบายของ Lazada ที่บอกว่าเอ้ย ถ้าไม่พอใจให้คืนได้ นะลูกค้าแบบจะรับเนี่ยถ้าไม่พอใจให้คืนเงินได้อันนี้เป็นปัญหา ทำให้ทำให้ คนไปขายของใน Lazada ชักไม่ค่อย happy นะฮะชักบอกว่าเอ๊ะมันภาระมันเกิดกับเขาแล้วบางทีลูกค้าเดี๋ยวนี้ก็พูดง่ายๆเลยฮะลูกค้าก็รู้มากพอดูเสร็จของมันไม่ชอบเงี้ยซื้อสั่งแล้วของไม่ชอบเงี้ยไม่รับฮะก็อ้างว่าเป็นรอยมั่งเป็นนู่นนี่บ้าง Lazada ก็ให้คืนแต่ไปคิดค่าขนส่งจาก จากคนขายมันก็เลยเกิดเป็นปัญหา นะฮะ Amazon ก็เคยเจอปัญหาเหล่านี้ก็ก็หาวิธีแก้ก็โดยใช้วิธีอย่างเงี้ยครับก็คือเอาทุกคนให้ส่งของมาที่ ที่ Amazon หมดเลยนะแล้วเดี๋ยว Amazon จัดให้นะครับแล้วก็ packing ให้อะไรให้นะครับแล้วก็ มั่นใจได้ว่าไอ้ของมันไม่มีรอยของมันโอเคครบถ้วนสมบูรณ์เช็คให้เรียบร้อยก่อนเพื่อจะได้ตัดปัญหาสิ่งเหล่านี้แล้วก็ manage ไอ้วิธีการจัดส่งอะไรพวกนี้ให้ได้ให้ได้ด้วยนะครับ คราวนี้ปัญหาก็คือว่าเอ๊ะแล้ว ของมันเยอะมากพอขายไปเยอะๆของมันเยอะมากอย่างเนี้ย แล้วของมันจิปาถะมากหลากหลาย ทำยังไงถึงจะจัดส่งนะแล้วก็เนี่ยจัดวิธีจัดส่งการอะไรเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพ จำเป็นต้องใช้ระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวไอ้ระบบตัวนี้มันก็เลยมาช่วยนะครับ หุ่นยนต์พวกนี้ก็มาช่วยว่ามันจะรู้หมดเลยนะตั้งแต่ของมาถึงเนี่ยแล้วใส่อยู่ตรง shelf ไหนล็อกไหนคุณจะเห็นว่ามันจะมีมีมีบาร์โค้ดมีอะไรอยู่ตรงล็อกนั้นเลยนะตรงบล็อกนั้นเลย นะครับ พนักงานนี่มีหน้าที่แค่หยิบอย่างเดียวนะหยิบแล้วก็ยิงว่าของมันได้แล้วหรือยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้ครบจะได้สะดวกขึ้น แทนที่จะต้องเอา เอาของเอาคนเดินไปหาของก็เอาของวิ่งมาหาคนนะครับก็จะทำให้สะดวกขึ้นอันนี้ก็เป็นลักษณะของการ fulfillment นะการทำ supply chain นะครับ นะก็เลยมีระบบจัดการบริการพวกนี้เข้ามาช่วยได้เยอะนะทำให้ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ส่วนความข้อจำกัดอื่นๆที่ยังมีอยู่นะก็ก็อย่างเช่นเรื่องความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวอย่างที่บอกแล้วข้อมูลที่เกิดขึ้น ข้อมูลนะข้อจำกัด อื่นๆนะฮะเช่นความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวอย่างที่บอกเวลาเราใช้ข้อมูลต่างๆเนี่ยทั้งรูดบัตรเครดิตทั้งข้อมูลการซื้อการขายข้อมูลโปรไฟล์ส่วนตัว บางคนไม่สบายใจนะครับที่จะให้ข้อมูลเหล่านั้นไปแล้วมันก็ยังมันแล้วมันก็มีปัญหาจริงๆครับเพราะบางทีก็ก็ถูกช่อช่อโกงถูกอะไรพวกนี้นะครับความน่าเชื่อถือในการเปิดเผยข้อมูลผู้ซื้ออย่างเงี้ยพวกนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่ความชัดเจนของกฎหมายและนโยบายก็ ยังต้อง ต้องไปว่ากันอยู่ตอนนี้นะว่าจะทำยังไงกฎหมายมันตามไม่ค่อยทันนะ กฎหมายตาม เทคโนโลยีกับตามความเปลี่ยนแปลงของกระแสโลกไม่ค่อยทัน นะก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลนะครับ นะครับภาครัฐเนี่ยการกำกับดูแลนะต่างๆพวกนี้และ policy ต่างๆที่จะบอกว่าเอ๊ะถ้าของมันไปถึงมือแล้วมันโดนหลอกลวงโดนอะไรเงี้ยมันจะทำยังไงกันนะครับ บอกไม่สามารถประเมินผลตอบรับความคุ้มค่าได้ถูกต้องชัดเจนอันนี้ก็ก็คงต้องพยายามทำกันต่อไปนะครับ อุปสรรคบางอย่างที่ยังเกิดขึ้นอีกก็คือเรื่องลูกค้า ลูกค้าไม่เคยชินนะ เราก็ต้องฝึกนะ <laughs> ต้องสอนลูกค้านะต้องฝึกลูกค้าให้เป็นให้ใช้ให้มั่นใจนะครับลูกค้าไม่เชื่อมั่นไม่ทำธุรกรรมบางคนไม่ใช้เลยยังไงก็ไม่ใช้ คอมพิวเตอร์มือถือนี่เอาไว้ อ่านเอาไว้ดูอย่างเดียวนะจะให้ซื้อหรือจะอะไรที่ทำเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินไม่ทำเด็ดขาดนะฮะซึ่งอันนี้ก็เข้าใจได้นะครับก็เป็นหน้าที่ของ ขององค์กรนะทั้งธนาคารทั้งหน่วยงานต่างๆเนี่ยจะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ได้ นะเขาบอกยังไม่มีความสะดวกสบายหลายประการตามที่ลูกค้าต้องการนะคืออันนี้เป็นเรื่องของเทคโนโลยีบางทีเขาใช้ไม่เป็นใช้ไม่ถูกอย่างเงี้ยนะฮะจะใช้ยังไงให้ให้ใช้ให้เป็นใช้ให้ถูกนะใช้ เพราะแอปมันเกิดขึ้นใหม่หมดแล้วมันก็มีการทำอะไรเยอะแยะมากมายนะซึ่งทำให้บางทีงงนะใช้ไม่ค่อยถูกนะถ้าไม่ได้ไม่ได้ทดลองใช้มันใช้ไม่ค่อยถูกแล้วบางทีรู้ไม่ทันโดนหลอกมั่งโดนอะไรมั่งอันนี้เป็นปัญหานะครับ อ่าอย่างอย่าง internet banking เงี้ยง่ายๆนะครับมันก็จะมีพวก คนร้ายทำ phishing มั่งทำอะไรมั่งนะครับส่งมาหลอกให้เรากรอกข้อมูล บัตรประชาชนอะไรมั่งโทรศัพท์ก็มีนะอย่างที่บอกอะเดี๋ยวนี้โทรศัพท์มาบอกอยู่ดีๆก็บอกว่าเราเป็นหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เราตกใจแล้วก็ไปโอนเงินให้อะไรเงี้ยมีการหลอกลวงเยอะขึ้นมากมายเลยอันนี้ซึ่งวิธีแก้อย่างเดียวที่จะทำได้ก็คือให้ความรู้ครับเนี่ยครับต้องรู้ถ้ารู้ทันก็ไม่โดนนะฮะถ้ารู้ไม่ทันก็โดนทุกวันนี้ยังโดนอยู่เลยนะยังมีมาอยู่ตลอดเวลานะแต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้นะครับ อ่าอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของอะไรนะปัญหาเรื่องเงินทุนก็คือคนที่จะให้ทุนเนี่ยก็ก็กลัวนะเพราะเนื่องจากเคยเจอเรื่องของอะไรนะเอ่อ ดอท คอม ล้นปัญหาเรื่องธุรกิจ ดอท คอม นะฮะล่มสลายไปเมื่อปี สองพัน นะก็ทุกคนก็ยังบางคนเอาเงินมาลงเนี่ยก็ยังกลัวๆอยู่นะครับเอ่อเพราะจริงๆปัจจุบันมันไม่ใช่เฉพาะ ดอท คอม นะฮะอย่างเมื่อปีเมื่อไม่กี่ปีก่อนก็ก็เจออยู่แล้วเรื่อง Hamburger Crisis นะครับ เรื่องภาคการเงินนะภาคอสังหาริมทรัพย์ของอเมริกาที่ล่มสลายไปนะบริษัทดังๆเนี่ย ชื่อเสียงดีๆเนี่ยนึกจะล่มนี่ก็ล่มมาง่ายๆเหมือนกันปัจจุบันนะซึ่งไม่มีอะไรแน่นอนนะครับก็ต้องต้องระมัดระวังนะครับ สรุปก็คือเศรษฐกิจดิจิทัลนะ digital economy นะมันก็คือเรื่องของเศรษฐกิจที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นฐานประกอบด้วยเครือข่ายดิจิทัลคอมพิวเตอร์ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับเอามาสร้างธุรกิจใหม่เอามาสร้างเศรษฐกิจใหม่นะเขาบอกเรียกเป็นเขาเรียกว่าเศรษฐกิจอินเทอร์เน็ตหรือเศรษฐกิจใหม่นะเศรษฐกิจเว็บก็ได้นะหลากหลายแล้วแต่จะเรียกนะครับก็คือ digital economy เอาเทคโนโลยีมาสร้างนวัตกรรมทางธุรกิจ ใหม่ๆอันนี้นะครับก็จะเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา แน่นอนฮะมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย นะครับมีทั้งข้อดีข้อเสียมีทั้งอุปสรรค แต่ในอุปสรรคมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอนะครับเราจะเจอมันหรือเปล่าตรงนี้นะเราจะหามันเจอไหมเกิดสภาพแวดล้อมใหม่ๆในการทำธุรกิจนะครับเช่นอำนาจผู้ซื้อนะผู้ซื้อเนี่ยตอนนี้ผู้ซื้อเป็นใหญ่นะครับ เทคโนโลยีรวดเร็วมากนะเกิดเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมากมายเกิดอะไรนะฟินเทคอะไรเยอะแยะเลยนะฮะฟินเทคก็คือ Financial Technology นะทางด้านการเงินใหม่ๆซึ่งจะได้อธิบายต่อในหัวข้อถัดๆไปนะครับเกิดระบบที่สลับสลับซับซ้อนมากขึ้นหลากหลายปัญหาโอกาสใหม่ๆอย่างที่บอกนะเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคแต่ก็ในอุปสรรคและปัญหามีโอกาสนะครับเกิดการแข่งขันองค์กรต้องปรับตัวอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาใครไม่ปรับตัวเจ๊งนะครับอย่างที่บอกอย่างเช่นอะไรฮะสื่อสิ่งพิมพ์ ที่เป็น physical เป็นกระดาษเป็นหนังเป็นตัวเล่ม ต้องปรับถ้าไม่ปรับเป็นดิจิทัลอยู่ไม่ได้เจ๊งนะครับ ทีวีทีวีก็ทีวีขนาดทีวีเป็นดิจิทัลแล้วนะ แต่ยังปรับตัวไม่ทันก็เจ๊งได้นะเพราะเจออินเทอร์เน็ตเข้าไปเพราะมันสามารถดู อะไรนะ on demand ได้อะไรได้นะต้องใช้ความรู้ข้อมูลสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจเชิงลึก มากขึ้นนะเราอยู่ด้วยในยุคของข้อมูลนะฮะ ข้อมูลมันล้นหลามมากตอนนี้ทุกวันนี้ข้อมูลล้นหลามข้อมูลเกิดขึ้นตลอดเวลานะฮะตั้งแต่เราตื่นขึ้นเราก็เรานี่แหละเป็นคนสร้างข้อมูลพวกนี้ขึ้นมา พอตื่นขึ้นเราก็ใช้ละนะครับ นะก็ปัญหาก็คือของเดิมมันไม่สามารถรองรับได้แล้วนะครับมันไม่สามารถอะไรนะไม่สามารถสร้างอำนาจการแข่งขันได้ต่อไปลดต้นทุนยากตัดรายจ่ายยากนะก็เลยต้องเกิดนำเสนอเทคนิคใหม่ๆบริการใหม่ๆนะมูลค่าเพิ่มใหม่ๆไม่งั้นอยู่ไม่ได้นะครับ นี่ก็คือเป็นปัจจัยนะครับ นะอำนาจการแข่งขันเศรษฐกิจระดับโลกข้อตกลงทางการค้าเสรีพวกนี้ก็เป็นปัจจัยที่ต้องมาคำนึงถึงอีกเช่นเดียวกันนะฮะเกิดความเปลี่ยนแปลงของตลาดอย่างต่อเนื่องผู้บริโภคมีอำนาจนะ โอเคเกิดอำนาจการอะไรแข่งขันใหม่ๆเศรษฐกิจนะพวกนี้การค้าเสรีนะครับค่าแรง ถูกกว่านะแต่เดี๋ยวนี้ค่าแรงคือประเทศอย่างประเทศไทยเนี่ยเราต้องก้าวข้ามเรื่องค่าแรงไปแล้วนะครับเราไม่สามารถจะใช้ตรงนี้ได้แล้วนะครับเพราะเรา เราบอกว่าเราอยากจะก้าวข้ามไปเป็นประเทศที่มีรายได้สูงเราต้องก้าวข้ามคำว่าค่าแรงถูกเราต้องใช้หุ่นยนต์ใช้เทคโนโลยีมาช่วยแล้วนะครับความเปลี่ยนแปลงของตลาดอย่างต่อเนื่องตลอดเวลาพวกนี้เป็นสิ่งที่เราต้องคำนึงมากนะครับ นอกจากนี้เนี่ยไอ้สังคมนะธรรมชาติในการทำงานในองค์กรต่างๆนี่ก็เปลี่ยนไปหมดนะ อนาคตก็ไม่ต้องมาละที่ทำงานนะอยู่บ้านทำต่างคนต่างทำจริงๆก็มีทุกวันนี้ก็ทำกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมือเครื่องไม้พวกนี้ในการ ในการ ให้เป็นประโยชน์ในการทำงานต่างๆธรรมชาติเปลี่ยนนะพฤติกรรมคนเปลี่ยนนะฮะกฎระเบียบในการกำกับดูแลต่างๆก็เปลี่ยนทั้งภาครัฐรัฐภาคเอกชนก็เปลี่ยนหมดนะฮะ มันก็เป็นข้อที่ต้องไปคำนึงถึงด้วยเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมกฎระเบียบใหม่ๆนะครับ ซึ่งซึ่งอันเนี้ยนะมันก็ ก็เลยต้องนำไปสู่เนี่ยเขาเรียกว่า social responsibility มันก็ต้องมีเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะครับ จริงๆคำนี้มันก็เป็นเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะฮะซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ แต่ว่าเอาคร่าวๆก็คือ ธุรกิจทุกธุรกิจในโลกตอนนี้ จะบอกว่าเอาแต่กำไรอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับ มันต้องดูแลสังคมด้วย คุณได้กำไรแล้วคุณต้องกลับมา ย้อนกลับมาด้วยนะต้องคืนกำไรพูดง่ายๆคืนกำไรให้สังคมนะครับ นะครับ สังคมเปลี่ยนเร็ว ก็เกิดปัญหาใหม่ๆขึ้น ปัญหาแปลกๆขึ้นนะฮะ เหมือนอย่างที่เขาบอกว่าอะไรนะ cyber bullying อย่างเงี้ยครับ ก็คือเหยื่อที่ถูกรังแกด้วยเทคโนโลยีนะครับจากโซเชียลมีเดียจากอะไรเงี้ย ซึ่งบางทีมันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นเรื่องจริงก็โอเค แต่ถ้าบางทีมันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วเขาโดนมันจะโดนสังคมตัดสิน ด้วยเครื่องมือเครื่องไม้ทางด้านเทคโนโลยี จนทำให้เขาอยู่ในโลกนี้ยากเนี่ย มันก็ถือว่าไม่ไม่ยุติธรรมสำหรับคนบางคนนะครับ ก็ก็ต้องดูแลต้อง ต้องเข้าใจในสิ่งเหล่านี้นะครับ เกิดนวัตกรรมต่อเนื่องเปลี่ยนแปลงมากมายเลยค่าใช้จ่ายถูกลงนะข้อมูลล้นหลามมหาศาลเกิด Big Data ในแง่ของเราเราก็ต้องมองว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยหนึ่งคือเรื่องนอกจากเป็นโอกาสแล้วเนี่ยต้องใช้มันให้เป็นนะครับ ข้อมูลมหาศาลเกิดขึ้นจะใช้ให้มันเป็นจะใช้ให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไรตัวนี้ต้องรู้นะครับ แล้วก็หน้าที่ขององค์กรก็เลยต้องมีการพัฒนากลยุทธ์ ปรับเปลี่ยนกระบวนการเห็นไหมฮะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ขององค์กรที่ต้องปรับนะฮะ Business Process Re-engineering ใหม่ๆนะต้องทำถ้าคุณไม่ทำคุณอยู่ไม่ได้นะครับ ปรับกระบวนการที่ยืดเยื้อ เถอะทะองค์กรที่ใหญ่มีกระบวนการขั้นตอนเยอะต้องลด อ่าก็ง่ายๆเลยเหมือนอย่างเช่นอะไรนะอย่างธนาคารเนี่ยนะอันนี้เปรียบเทียบได้เห็นให้เห็นภาพนะ แต่ก่อนนี้คุณจะเอาเงินไปฝากแค่เอาเงินไปฝากคุณต้องเขียนนะนะว่าคุณชื่ออะไร อ่าอะไรนะเลขที่บัญชีคุณอะไร นะจะฝากเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไรแล้วไม่ต้องแค่คุณกำเงินเข้าไป บอกว่าจะเอาเงินมาฝาก ซึ่งมันควรจะเป็นอย่างนี้มานานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งเป็นแต่ไม่รู้เขาทำไมถึงต้องมีให้เราเขียนอะไรเยอะแยะวุ่นวายบางคนเขียนไม่ค่อยถูกนะเขียนผิดเขียนถูกก็เป็นปัญหาอีกนะฮะอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็เป็นการปรับกระบวนการให้มันสั้นกระชับ ทำให้ ลูกค้าได้รับความสะดวกนะอันนี้คือสิ่งที่ ต้องให้ความสำคัญนะในแง่ของ Digital Business ก็เช่นเดียวกันนะครับ เขาพยายามจะปรับให้มันสั้นกระชับ นะธุรกิจตอนนี้มันมันโหดร้ายขึ้นทุกวันทุกวันนะพยายาม ล้วงเงินออกจากกระเป๋าเราให้ได้ก็ต้องปรับกระบวนการใหม่ๆให้มันสั้นกระชับนะครับ แล้วก็ต้องทำ ซี อาร์ เอ็ม ปัจจุบันนี้ทำไม่ทำ ซี อาร์ เอ็ม อยู่ไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะลูกค้าเป็นใหญ่ ถ้าคุณไม่ทำ ซี อาร์ เอ็ม เขาบอกว่าอย่างนี้เลยครับ การทำ ซี อาร์ เอ็ม นะ การสร้างความสัมพันธ์อันดีของลูกค้าเนี่ย มันต้องทำตั้งแต่ก่อน ระหว่าง แล้วก็หลังการขาย นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ หลายคนชอบเข้าใจว่ามันเป็นคือเรื่องของการทำธุรกรรมหลังการขาย การดูแลลูกค้าหลังการขาย จริงๆไม่ใช่ มันต้องเริ่มต้องก่อนเลยนะ ก่อน ระหว่าง แล้วก็หลังนะ อ่า แล้วก็ต้องดูแลลูกค้าว่า เฮ้ย คุณอยากได้อะไร ต้องเข้าใจลูกค้า เข้าใจเขาได้ยังไง ก็ต้องมีข้อมูลนะ มีข้อมูลพฤติกรรมของลูกค้า เราถึงจะเข้าใจลูกค้าว่าลูกค้าชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้ว ซี อาร์ เอ็ม เนี่ยมันทำให้เราลดต้นทุนได้กำไรเพิ่มขึ้นอย่างไรนะ เช่น บอกว่า เขาบอกว่าถ้าคุณสมมุตินะ คุณขายของ สิบ บาทนะ หนึ่งชิ้น สิบ บาท อ่า โทษที หนึ่งร้อย บาท คุณกำไร สิบ บาท นะ กำไร สิบ บาท เขาบอกถ้าคุณจะขายของ หนึ่งชิ้นเนี่ย แล้วคุณต้องไปหาลูกค้าใหม่เนี่ย คุณต้องมีต้นทุนประมาณค่าโฆษณา ค่านู่นนี่นั่นประมาณ สิบ บาท ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น แต่ถ้าคุณสามารถทำให้ลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำได้นะ กลับมาซื้อซ้ำ อันนี้เป็นประโยชน์ คุณจะเพิ่มกำไรขึ้นทันทีอีก เก้า บาท บอกทำไม ก็แทนที่คุณต้องไปเสียค่าโฆษณาอะไรเยอะแยะ ไม่จำเป็น เพราะลูกค้าพวกนี้เขาภักดีต่อสินค้าคุณ เขาไม่คิดถึงใครเลย พอเขาจะซื้อของอย่างนี้แบบนี้ เขาคิดถึงคุณก่อน เขากลับมาซื้อเลย โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรมาก แค่คุณดูแลเขาให้ดี ในก่อนหน้านี้เขาจะคิดถึงคุณแล้วเขากลับมา พอเขากลับมาเนี่ย คุณ คุณจะลดต้นทุนในการโฆษณาในการอะไรลงไปประมาณ เก้า บาท คุณก็เพิ่มกำไร เก้า บาทขึ้นทันทีเลย โดยที่ไม่ต้อง ไม่ต้องไปเสียค่าตรงนั้นออกไป อันนี้คือประโยชน์ของ ซี อาร์ เอ็ม นะฮะ อย่างเงี้ย เราก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ มันก็จะมีผลต่อเนื่องกันนะครับ แล้วมันยังไปถึง supply chain ด้วยนะครับ นะ ไปยังถึง supply chain แล้วก็อื่นๆด้วยนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ เดี๋ยวจะจบแล้ว <laughs>